พระคาถาปลุกของขลังพลังขั้นสูง พระคาถาปลุกของขลังพลังชั้นสูงบทนี้ มีพุทธคุณใช้ปลุกเสกเครื่องรางของขลังที่มนุษย์เราประดิษฐ์ขึ้นมา โดยใช้ไสยศาสตร์ มีมากมายหลายชนิด ได้แก่ตะกรุด พิษสมร ผ้าประเจียด แหวนพิรอด ลูกประคำ เชือกคาด และมีอีกต่างๆ มากมายหลายชนิด เพื่อวัตถุประสงค์จะอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ และช่วยส่งเสริมให้เกิดเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภได้ดี เครื่องรางและวัตถุมงคลต่างๆ เป็นเรื่องนอกเหนือคำสอนของศาสนาพุทธ แต่ถูกจัดอยู่ในประเภทไสยศาสตร์ แต่เป็นที่นิยมกันมาแต่โบราณ เมื่อมนุษย์เกิดความรู้สึกไม่มั่นคง ไสยศาสตร์จึงเป็นอำนาจลี้ลับ จึงกลายเป็นที่พึ่ง เพื่อมุ่งหวังให้ได้สิ่งต้องการตามประสงค์ ที่ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขทางใจ ด้วยคิดว่าพลังอำนาจที่เกิดขึ้นนั้นมาจากพุทธคุณ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Buddho me nisiddhi me sise yaññaṃ medho ca paramattamaṃ, yañña satthā devamanussā na yaññaṃ bhedaṃ ca uttamamaṃ, dhammaṃ ca saraṇaṃ gato, yaññaṃ medhanī mahiddhiko, saṅghaṃ ca saraṇaṃ gato, yaññaṃ medhanī mahiddhiko, iti pāleti.